สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้เป็นวันที่หลายๆ คนรอคอยแล้วนะครับ บอกเลยว่า สุดปังแน่นอนนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าถ้าใครอยากสุดปังนะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่ม LINE VIP @NW ตอง9นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับในช่วงกิจกรรมในช่วงบ่ายเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราถ้าใครอยากเล่นกิจกรรมก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ @NW ตอง9หรือติดตามช่องผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้นะครับ จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับ วันนี้เช่นเคยครับอาจารย์มีแนวทางฮานอยมาฝากไม่ว่าจะเป็นฮานอย VIP ฮานอยพิเศษ แล้วก็รวมไปถึงฮานอยปกตินะครับ เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างครับ 8 เม็ดเดียวนี้ก็รัวๆ แล้วก็เด้ง 2 เด้งนะ ก็ไปสะดุดที่สตาร์ทแรกเลยนะครับ ออกตัวสตาร์ทสะดุดหน่อยนะฮะก็ไม่เป็นไรเราก็ไปเก็บแต้ม เจาะ 2 ตัวนะครับ เจาะ 2 ตัวที่ปกติแล้วก็ VIP ก็ 2 เด้งไปนะครับ ก็ รัวๆอยู่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับก่อนที่เราจะไปดู ฮานอยวันนี้นะครับ เราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันก่อนว่า แนวทางมายังไงบ้างนะครับฮานอยพิเศษตอนนี้นะครับ เมื่อวานนะครับผลออกมาคือ 95306 นะครับฮานอยปกติ 00982 ฮานอย VIP 88553 นี่ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผลของเมื่อวานคือตามนี้นะครับ นั่นแหละพอเราได้แนวทางแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะจัดการมาดูนะครับว่าสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็มาดูกันนะครับสำหรับวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ ส่วนในเรื่องของชุดวินเนาะวันนี้เราก็ยังเขียนให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฮานอยพิเศษอาจารย์ให้เด่น 4 รอง 7 นะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่น 2 รอง 6 ฮานอย VP เด่น 0 รอง 8 นะครับ ชุดวินก็จะเป็น 472608 นะครับ จะเป็น 47 42 46 40 48 72 76 70 78 26 20 28 60 68 แล้วก็ 08 นะฮะเราไปกลับเอาแล้วก็ตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกแค่นั้นนะครับ ก็แนวทางถ้ามองถึงเมื่อวานนี้มีอะไรที่จะส่งผลที่จะต่อเนื่องบ้าง ตัวนำวันนี้น่าจะเป็น0นะครับ ตัวนำวันนี้นะครับ เม็ดเดียวมินิมาราธอนสายวิ่งรู้ดีนะครับศูนย์เพราะอะไร มันมีตัวเชื่อมจากตัวนี้นะครับ มีจาก 88 นะครับ มีจาก 00 นะครับ มีจาก 8 มีจาก 0 มีจาก 3 นะครับ มีจาก 3 มาอีกทีหนึ่งนะครับ ส่งผลยังไงอันนั้นคือมันเจาะลึกมากนะฮะอาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะอธิบายให้เข้าใจได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเทคนิคของการคำนวณแล้วก็การมองตัวเลขนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับเม็ดเดียวอาจารย์ให้ศูนย์นะครับวิ่งมินิมาราธอนล่าได้เลยนะครับนักล่าเม็ดเดียวล่าได้เลยนะครับศูนย์น่าจะเป็นตัวชงนะครับส่วนรัฐบาลไทยใครอยากได้ก็สามารถเข้าไปเอาได้ที่ไลน์กลุ่ม @IW ตอง9นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเองรวยๆนะครับก็โชคดีมีชัยครับได้เงินเข้ากระเป๋ากันตอนค่ำนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ